พิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลชื่อนี้ก็ไม่ได้ห่างหายไปจากกระแสไปจากหน้าสื่อเลยแล้วทุกครั้งที่ได้ให้ไปให้สัมภาษณ์กับทางด้านของผู้สื่อข่าวต่างประเทศก็เรียกว่าเรียกกระแสได้ทุกครั้งอย่างล่าสุดนะคะคุณพิธาไปให้สัมภาษณ์กับ เอ เอฟ พี ค่ะยืนยันย้ำชัดเลยนะคะว่าสมัยหน้ายังไงก็จะลงชิงนายกอีกแน่นอนนะคะสำนักข่าว เอ เอฟ พี ค่ะรายงานว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงอนาคตทางการเมืองในการประกาศเดินหน้าลงชิงตำแหน่งนายกอีกสมัยอย่างแน่นอนหลังจากที่ก้าวไกลประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งเมื่อพฤษภาคมที่ผ่านมาด้วยการเป็นพรรคอันดับที่หนึ่งที่ชนะการเลือกตั้งแต่สุดท้ายไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้แล้วคุณพิธาเองยังถูกกีดกันไม่ให้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สสจากปมการถือหุ้นแม้ตอนนี้คุณพิธาจะยังต้องเผชิญกับข้อกฎหมายนะคะที่ทำให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปแล้วก็อาจจะทำให้ถูกห้ามลงเล่นการเมืองอีกหลายปีแต่การให้สัมภาษณ์กับทาง เอ เอฟ พี อะค่ะคุณพิธาประกาศเลยว่ายังไงผมก็จะลงเลือกตั้งเพื่อชิงตำแหน่งนายกอีกแน่นอนแล้วยืนยันว่าจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆแล้วก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของเวลา เอ เอฟ พี ในรายงานนะคะว่าก้าวไกลชนะการเลือกตั้งเมื่อ สิบสี่ พฤษภาคมแล้วก็จับมือกับพรรคอันดับที่สองอย่างเพื่อไทยเดินหน้าไปสู่การโหวตเลือกนายกที่มีการเสนอชื่อคุณพิธาคนเดียวในรอบแรกแต่คะแนนยังไม่เพียงพอเนื่องจากไม่ได้รับการสนับสนุนจากสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้งของกองทัพและในการโหวตเลือกนายกในรอบที่สองชื่อของคุณพิธาก็ถูกสกัดเอาไว้ก่อนที่ต่อมาศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำสั่งให้คุณพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สสเนื่องจากปัญหาการถือหุ้นสื่อแต่อย่างไรก็ตามพิธายืนยันว่าไม่ได้ทำอะไรผิดและเชื่อว่าในกรณีที่ถูกกล่าวหาเรื่องของการปมถือหุ้นสื่ออาจเป็นเรื่องของความตั้งใจของกลุ่มคนที่ต่อต้านการเปลี่ยนแปลงอันนี้เป็นเนื้อหาในรายงานของทาง เอ เอฟ พี นะคะ
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย